มากันถึงเรื่องราวของเพลงบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเสพเกาหลีซะเยอะญี่ปุ่นก็เยอะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูพ่อหนุ่มคนนี้คือฮอตมากนะฮะเป็นชาวฮ่องกงที่ฮอตมากแล้วมาดูสถิติของเขา
อือหือ
ติดตามครับ นี่คุณคนนี้คนนี้ นะฮะเป็นชาวฮ่องกงนะครับชื่อว่าเฉินอี้ชุนนะครับเป็นศิลปินที่โด่งดังระดับแถวแนวหน้าของเพลงป๊อปฮ่องกงมาอย่างยาวนานล่าสุดเขามีการจัดอันดับศิลปินชาวฮ่องกงที่มีบทเพลงที่ถูกแฟนเพลงเปิดฟังแบบสตรีมมิ่งสูงสุดประจำปีนี้ออกมาแล้วซึ่งปรากฏว่าเพลงหลายเพลงเป็นเพลงของเขานะครับส่งผลให้ เพลงของศิลปินหนุ่มระดับซุปเปอร์สตาร์คนนี้ซูเปอร์สตาร์คนนี้นะฮะ มีการฟังแบบสตรีมมิ่งผ่านทาง Spotify สูงสุดในระยะเวลา ห้า ปีติดต่อกันครับ
โอ้โห ในส่วนของศิลปินเอเชียที่ชาวฮ่องกงเปิดเพลงฟังมากที่สุดรองอันดับสองก็คือเจโจ ซึ่งก็เป็นศิลปินขวัญใจนะคะ ส่วนในอันดับสามตกเป็นของ บี ที เอส ค่ะ ซึ่ง บี ที เอส เนี่ยเป็นกลุ่มศิลปินจากเกาหลีใต้เพียงกลุ่มเดียวที่ติดอยู่ในการจัดอันดับในปีนี้
อืม
ในขณะที่อันดับที่สี่ตกเป็นของนักร้องสาว Taylor Swift ค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินชาวอเมริกันเพียงคนเดียวที่ติดท็อป ไฟว์ ในการจัดอันดับครั้งนี้ค่ะ เมื่อช่วงค่ำเนี่ยเขามีข่าวว่า
อืม
บี ที เอส เป็นศิลปินที่ได้รับการสตรีมมิ่งทั่วโลกสูงที่สุดนะคะ กับเพลงของเขา
โอ้โห
Dynamite
คือนี่คือทั่วโลกเลยเหรอ
ใช่แล้ว เก้าสิบสอง ประเทศฟังของเขา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆครับ
อืม